บ้านแต่ว่าปิด
คิวนักเต้น
สอน
เฮ้ย
เดี๋ยวมีแฟนเป็นเด็กวัดท่า
อ้าวทำไม
เก่งกันทุกบ้าน
ผมมาเลย
เป็นไรอ่ะ
ดันก็รู้อะไร
ที่
ที่เจ้าของร้านต้องรู้อะไร
ต้องเจอที่เจ้าของร้านต่อ ได้จำได้ มันพยายามจะหาจบ
ไปเลยครับ
อ้าวคิว ไอ้เต้ย
แอนนี่ที่แปลว่ายาก
ทำไมมึงสองคนมาด้วยกันได้วะ
โอเค
ความจริงเปิดเผย
อ๋อพวกมึงสองคนเรียนที่เดียวกันนี่หว่า
ใช่
นี่พี่รู้จักเลยเหรอ รู้จักดิ นี่ มึงนึกว่ามึงเป็นเด็กเสียงดังคนเดียวที่รู้จักร้านกูเหรอไอ้เต้ยลูกค้า VIP เหมือนกัน เอามือมาจ้าเดี๋ยวเต้ย
พี่อาเป็นคนชงให้ด้วยซ้ำเถอะ
เออดี
น่าจะเป็น
เอาลงปั่นเลยพี่
โอเค
ส่วนมึงอะไรกูเลี้ยง
ทำไมพี่คิวไม่ได้
เลี้ยงง่ายอยู่
เต้ยสงสารคิวมากกว่ากูไม่มีจะจ่าย อะไรเนี่ย
ไอเด็ก
อ่ะยังไง
หูเล่นจริง
ของนี้เลย
เรียนแค่นี้จริงเหรอ
คนอย่างนี้เรียกคนอื่นเป็นด้วยเหรอ
แรงมากแรงพิเศษ
โอ้โหพี่พูดเกินไปพาน้องมาหาเรื่องอะไรมันชอบชอบเปิดเรียงอะไรมัน
พี่ทำ
เขาต้องรู้อ่ะ
เออดี โลกลมดี
ที่แรงเขา
บ้านคู่แน่นอน ต้องทำหวาน คือพี่บุตรบาดมาก
ดีดแล้วแหละ
อะไรวะ
เมื่ออะไรวะ
พี่คิว
มือมองสายน้ำวน มือมองสายชนที่แลลิน
ดูดิเนาะเหมือนเขาอยู่กันคนละภาคอ่ะ แล้วก็มาต่อกันอะ สวย
ใครลมตี
ชอบมาร้านนี้
ตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วทำไมกูไม่เคยเจอเลยอะ
เขาว่าเจอแต่เธอไม่เจอ
ไม่ได้สังเกต
เออ ก็ คงมาละวันละเวลาไง ทำไมแค่นี้คิดไม่ได้เนี่ย
เออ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 
หนูมานั่งมองเขาค่ะหนู
อืม ทำไมพี่คิวถึงพาเต้ยไปร้านนี้วะ ราคาถูก ถ้าไม่มีตังค์ก็ติดไปก่อน
พี่โอน่าจะดีใจ
มึงเห็นภาพบ้านนี้ป่ะ
ต้องตามให้กับพี่เพื่อน
ผลงานที่หายเลยเว้ยตั้งแต่กูอ่ะยังเป็นวัยละอ่อน
Oh, he knows.
เขารู้แล้วค่ะ
กูนี่แม่งขั้นเทพ
Okay, relax.
ขี้โม้แล้วมึงอะชอบอะไรเป็นลูกค้าประจำเลยเหรอ
มานั่งดูพี่รหัสวาดภาพค่ะ
ชอบมาดูภาพ
ชอบมานั่งดู
เสียงพี่รู้จักมันที่นี่
อุ้ย
ถึงแล้วเลยไปดู
จริงๆเต้ยพูดได้
เป็นที่ที่มีแต่ความทรงจำดีๆอ่ะ
Oh, okay.
เต้ยเลยชอบมา
เอาแล้ว
แล้วหลาว
He didn't sub that part. So y'all let me know.
ตรงหลัง
กลายเป็น
ก็ถล่มได้ละสองแล้วคนอยู่คนหนึ่ง
มองอะไร
ติ๊ก
นี่เดี๋ยวอะไรหมด
Because he thinks it's someone else.
เต้ยรู้อยู่แล้วนะเต้ยแต่ในนี้ประจำพี่คิวรู้นะจะละเมอหยอกเก่งเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ทำไม
คือบินลง กูวิญญาณมาได้ดอกจริงจังไหม
จริงจังแล้วอ่ะ
น้อยอ่ะ
ประตูน้
คนเต้ยอยู่นั่นแหละ มึงมองอะไรเกะกะ
That's your boyfriend. What do you mean?
โอ้โหเจอกันที่บ้านไอ้ทีม
หา
รับทราบ
โทรหาเต้ยคนแรก
แกไป
ไปอยู่แล้วไหวมาก
ำไปผมไปพี่อยู่คนเดียวโอ้โหไม่ออก
เร็ว
เต้ยตัวแทนสาววายในหมู่บ้านก็อยู่คนเดียวไม่มีเต้ยมันเป็นชายล้วนไงเราไม่ดี
เดี๋ยวเมาอะไร
อันนี้คือครบจริง
เกมนะเกมนะทุกคนใช่ปะ
จุกเลยจุกเลยเล่นด้วย
โอ้ย
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเล่น
ให้หนึ่ง
มันต้องหมดแก้วก่อน
กูจะให้คนที่เลือกอ่ะกินหมดแก้วโอ้แล้วเลขที่คุณจะเลือกก็คือเลข
21
เลข 3ผมอยาก
ไหวมาก
กินเลยนะหมดแก้ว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 
ครบแล้วเบียร์กันเบียร์กัน
ปันกับ
ไม่ได้อย่างนี้
ปันกับเชน
กูได้จริงโอ้โห ไอ้ตัวไม่ได้มีอะไร
เอา
กูขอสั่งให้
Oh god.
เลขหนึ่ง
เลขสอง
ใครหลอมไป
ข้างก็
โอ้ย
เฮ้ย
น้ำผากเอง
ใครแบบ
น้องปันแหวก
ไอ้จุ๊บจุ๊บเลย
เครียดอะไรครับผูกกันมาแล้วอ่ะ
ปันคิดก่อนปันหรือว่า
กูว่าจุกปากไปเลยอย่าไปยอมเราต้องเหนือกว่าดิไม่ได้ตามกฎ
Don't close your eyes. Just take it in.
สั่ง พี่บ่าวสาว
ถ้าไม่คิดมันจะไม่ awkward
ไม่ล้างหน้า3 ปี
ไม่ใช่หรอกมันทำแล้ว
ตาไม่ได้ยิงเว้ยเฮ้ย
เอาเว้ย
ได้
กูไม่ยิงเลย โอ้ยโอ้ยหยิบออกนั่นน่ะแก้ละ สั่งให้ เลขสองเป็นเลขหก แก้เลย
เราได้
จะได้รู้แหละ
Who's two?
ไปได้สองนะ
เลย
เนี่ย
ไม่เขิน
เนี่ย
จุ๊บ
งั้นพวกมึงสองคนอันของแก้วคนละสามรอบกัน
ต่ออีกต่ออีกต่อเป็น6 ที
รอบนึง
ไม่คิด
อะไรของ
เฮ้ยปิน
เอาอีก
ไม่น่ารัก
คนละสาม
ใจเย็น
สีหน้าคนไม่เป็นใจ
รู้จักรู้จักใคร
รู้
เปล่า เธอยังไม่รู้เลยว่าฉัน
เฮ้ย ยิ้มมีความสุข
แบบรู้ว่าเพื่อนแบบว่ายังไง
เหนื่อยเลย
วิ่งดูวิ่ง
หน้าผ่านแล้วการกัดหูมันต้องเปลี่ยนไป
ไม่โอ้โหไหมผมแล้ว
ตั้งไม่ใช่บ้านพีมเหรอ
บ้านพีม
พีมไม่ไปนอนที่ห้องตัวเอง
ก็นอนด้วยกันไง
He's always singing something.
นั่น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 
เอาคิวอยู่นอนได้ไหมเอาล่ะ ดันกันนิ่งเลย
แมทเนี่ยบอกว่าตั้งใจนะ
แบบ
ยายแมทตั้งใจให้ยายพีมลุก
นอนเป็นแบบสามเรียบร้อยมาก
เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ
นอนเอามือทับกัน
เป็นยาย
Stop. Wait.
เกิดอะไร
Also, I love all these sleepovers that they're having.
อุ้ย
หายใจไม่ทันเลย
Sleeping Beauty เวอร์
จะรักกัน